สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่บ้านทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนะครับผมก็จะมีการเก็งข้อสอบ ทุกวิชาก่อนสอบเสมอแล้วก็ผมก็จะไม่เก็ง ก่อนมากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรา เก็งกันยันชิดนี่จะดีเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนข้อสอบเขาคงจะเปลี่ยนยาก <laughs> เขาคงไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกนะครับ เขาก็คงฟังผมพูดเป็นเสียงนกเสียงกาไปอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะครับนะ อ่านะครับการเก็งข้อสอบนั้นผมก็ได้ดู เหตุการณ์ของสตาร์กมานะฮะก็ดูหลายเที่ยว แล้วล่าสุดก็จะฟัง ผู้ที่เกี่ยวข้องของสตาร์กเขา ออกข่าวนะครับนะ ก็ว่ากันไปแต่ว่าไม่อยากให้โฟกัสเรื่องสตาร์กมากเพราะว่ามัน มันมันดังมากอ่ะ จนสภานี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่ามันดังมาก คือมันดังมากจนเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยใครก็เก็งถูกอะไรเงี้ย นะครับแต่ก็ฟังหูไว้หูผมว่า คือเรารู้ไว้ใช่ว่าถ้าไม่รู้ ก็เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นรถไฟไปกับเขาอะ เดี๋ยวเราตกรถไฟ อย่างน้อยก็จะออกไม่ออกไม่เป็นไรแต่ฉันขอรู้สถานการณ์แล้วกันเพราะว่ามันเหตุการณ์ที่ดังมากอะนะครับมันกระเทือน นะต้องบอกสะเทือนใน ผู้สอบบัญชีเลยนะ นะกล่าวขวัญกันเยอะเลยทั้งผู้ลงทุนทั้งผู้สืบข่าว เอ่อทั้งทางการก็สงสัยว่าทำไมผู้ตรวจสอบตรวจไม่เจอนั่นนี่นู่นก็ว่ากันไปนะส่วนเราก็ มองในมุมของข้อสอบเนาะเราไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องคดีความนะนะครับขอบอกไว้ก่อน ในเชิงวิชาการนะครับนะ ผมก็จะฟังจากข่าวมาอีกทีหนึ่งนะครับนะแต่เราอ่ะเอ่อไม่ต้องไปโฟกัสเอ่อมากมายถึงขนาดนั้นแต่ก็ฟังไว้บ้างแค่นั้นเองนะครับนะโอเค นะครับอ่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเก็งข้อสอบเสร็จปั๊บในพรุ่งนี้ก็จะลงที่ YouTube นะครับของทุกท่านไปดูนะว่าจะมีคนดู YouTube แล้วก็ ทุกรุ่นทุกครั้ง เวลาประกาศผลสอบมาปั๊บก็จะมีคน inbox มาขอบคุณเสมอว่าสอบผ่านเพราะว่าไปดูที่ YouTube อาจารย์ รุ่นที่แล้วก็มีมาสองคนนะครับขอบคุณมาผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเนาะก็ไม่เป็นไรครับผม ผมมีความสุขกับที่ทำให้ทุกคนสอบผ่าน ไม่ต้องเสียตังค์ไปดูฟรีที่ YouTube ได้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดให้กำลังใจด้วยนะครับกด Subscribe ไปด้วยถ้าไม่อยากพลาดนะครับนะคลิปที่ดีๆอย่างนี้ผมจะทำขึ้นมานะครับพยายามจะทำเท่าที่กำลังกายจะอำนวยนะนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ นะ เดี๋ยวถ้ามันเกี่ยวกับสตาร์กเมื่อไหร่ก็จะจะจะพูดไปดูนะเพราะว่า หรือจะพูดสตาร์กก่อนก็ไม่แน่ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกี่ยวพันก็ไปพูดแล้วกันเนาะ เออมันก็จะเกี่ยวเหมือนกันนะอย่างเช่นหมวดที่หนึ่งเนาะหมวดที่หนึ่งเนี่ย อ่าผมก็คิดว่า อ่าต้องระวังรหัสสองหกศูนย์ไว้นะการสื่อสารเรื่องสำคัญเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับสตาร์กได้นะฮะว่าเอ้ยถ้าเจอเรื่องสำคัญแล้วเนี่ย นะผู้สอบจะต้องมีการรายงานนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะแต่ในความเป็นจริงที่สตาร์กอ่ะ <laughs> ไม่ได้รายงานนะ นะครับคือไม่รู้เรื่องว่ามีการทุจริตนะผู้สอบไม่รู้เรื่องเลยนะครับจนกระทั่งว่า ซี เอฟ โอ จนกระทั่งว่า ซี อี โอ นะครับมาบอกว่าให้มีการตรวจสอบเขาเชื่อว่ามีการทุจริตในนี้เกิดขึ้นนะก็ว่าไปนะ สิ่งที่ผมมองคือว่าหมวดที่หนึ่งนี้อยากให้ระวังสองหกศูนย์ไว้นะการสื่อสารกับผู้กำกับนะครับนะและสองหกห้าสักนิดนึง แต่ก็ เรื่องการสื่อสารการควบคุมที่บกพร่องนะครับนะก็ต้องดูไว้ด้วย นะส่วน ที เอส คิว ซี วัน ที่เพิ่งออกไปเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกเบิ้ลนะครั้งนี้เนาะแต่ว่าอยากให้ทุกท่านดูข้อสอบเก่าไว้สักครั้งหนึ่ง ที เอส คิว ซี วัน ที่ออกล่าสุดอะ ที เอส คิว ซี วัน นี้ ตกกันเพียบนะฮะ ทำไม่ได้กันเลย ทำถึงครึ่งก็หายาก ครั้งที่แล้วนะยี่สิบแต้มเนี่ยทำก็ได้สี่แต้มสามแต้มห้าแต้ม ประมาณนั้น นะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าจะออกเบิ้ลนะนะไปดูตื้นแล้วกันนะครับสองหกศูนย์ สองหกห้าฝากไว้นะครับตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ได้พูดถึงพ่อนะครับมันมันไม่ค่อยยากนะครับนะ จากนั้นเนี่ยนะครับเอ่อกำลังคิดว่าจะพูดสตาร์ก่อนหรือเปล่านะ นะครับ เอาสตาร์ก่อนก็ได้ค่อยไปพูดภาพรวมเนาะ นะครับ ถ้าจะพูดถึง สตาร์กนี่มันมัน ก็ไม่อยากจะโฟกัสมากสตาร์กนี่ทุกคนก็รู้ว่าเป็นเรื่องดังมากเนาะนะครับอ่าก็ทั้งผู้สืบข่าวทั้งเอ่อกลตทั้ง นักลงทุนนี่แหละเขาก็ว่ากันว่าเอ๊ะทำไมผู้ตรวจสอบตรวจไม่เจอนั่นนี่นู่นเนาะ ต้องบอกว่าเท่าที่ผมฟังดูนะฮะผมมีอ่า หน้ารายงานของเขาด้วยนะเอาให้ดูกันแป๊บหนึ่ง หน้ารายงานของเขาครับนะแป๊บหนึ่ง นะครับสตาร์กเนี่ย ผมมีด้วยนะครับนี่ ที่นี่คือหน้ารายงานผู้สอบบัญชีที่ออกมาแล้วนะครับ พี ดับเบิลยู ซี ออกมาแล้วนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เขาไม่แสดงความเห็นทั้งหมดเลย นะครับไม่แสดงความเห็นทั้งหมดเลยนะครับทุกเรื่องเลยเอางี้นะครับทุกเรื่องเลยนะครับ นี่นะฮะ เริ่มตั้งแต่การตรวจสอบ specific case เนี่ยนะครับนะการตรวจสอบจุดเด่นเขาก็แบบอืมฉันก็ไม่แสดงความเห็นเหมือนกัน หลักฐานที่คุณกำลังตรวจสอบที่กำลังตรวจสอบอยู่ยังไม่พบทั้งหมดนะครับสินค้าคงเหลือต้นงวดก็ไม่แสดงความเห็นครับทุกอย่างหมดเลยฮะขาดทุนจากการขาดทุนจากผลต่างการตรวจนับสินค้าเหลือก็ไม่แสดงความเห็นอาคารอุปกรณ์ก็ไม่แสดงความเห็นนะครับค่าความนิยมนะครับนะแล้วก็มาบริษัทย่อยที่ยังไม่ตรวจสอบนะครับ ความไม่แน่นอน ที่เป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับการเมืองงานต่อเนื่องเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครติดตามข่าวเนาะสตาร์กนี่อาจจะถูกฟ้องล้มละลายนะอาจจะถูกฟ้องล้มละลายครับเพราะว่า มันมีความเสียหายเยอะรอบแรกบอกว่า สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ล้าน ต่อมานิดนึงบอก สามหมื่น หลังสุดบอกว่าอาจจะเสียหายถึงแสนล้านก็ว่าไปนี่พูดตามข่าวนะครับนะพูดตามข่าวเนาะจริงไม่จริงเราไม่รู้นะครับตัวนี้เนาะนะครับมันยังตรวจไม่จบไง สุดแล้วคือทั้งหมดนี่มันแสดงไม่แสดงความเห็นอะทางนั้นเลยนะครับแล้วที่อยากจะฝากตรงคืออะไรครับ มันมีการปรับปรุงงบการเงินย้อนหลังครับ วรรคเน้นระวังเลยครับ ต้องบอกว่าไปฝึกเขียนเสีย นะครับ มันมีการปรับปรุงย้อนหลังนะฮะก็คือในนี้หมดเลยทั้งสองหน้าสามหน้าเนี่ยนะครับนั่นคือวรรค เน้น เรื่องการปรับปรุงย้อนหลังนั้นคือค่อนข้างที่จะออกนะครับแล้วก็วรรคเรื่องอื่นก็แน่นอนไม่มีอะไรยากนะครับโอเค อ่ะโอเคที่ผมมาดูตัวนี้ครับมาดูตรงที่ว่ามาดูเก็งข้อสอบของเราเนาะนะครับ เก็งข้อสอบของเรานั้นว่าต่อนะฮะ เมื่อกี้ก็ให้รู้ไปแล้วว่ามันมีการทุจริตที่สตาร์กเนี่ย คือมันทำทุกอย่างอ่ะพูดง่ายสร้างรายการปลอมนะ ยอดขายปลอมนะครับลูกหนี้ปลอมนะครับมีการชำระเงิน จากคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีการทำรายการระหว่างบริษัทในเครือ อยู่ต่างประเทศก็มีทั้งสองบริษัทนะไปที่ที่เวียดนามนะ นั่นก็คือว่า สิ่งที่ข้อสอบอาจจะมีก็คือว่า ดูหมวดที่สองเนี่ย การระบุความเสี่ยงและการตรวจสอบตอบสนองนั้นอันนี้ต้องระวังเลยเพราะมีการทำรายการระหว่างกัน related party ท่านก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะจะตรวจสอบยังไงความเสี่ยงคืออะไรนะครับการซื้อกิจการนะครับสินค้าคงเหลือติดลบนะ นะครับ หมดเลยพวกนี้นะครับ going concern ต้องฝึกเขียนด้วยเนาะค่อยว่ายังไม่ถึงหน้ารายงานนะครับนั่นก็คือว่าเรื่องการนะไปดูเรื่องอตรวจสอบนะครับพวกสินค้าคงเหลือยอดขายที่ปลอมนะครับแล้วก็รายการระหว่างกันการซื้อกิจการแล้วก็การลงทุนในบริษัทย่อยนะไปฝึกเขียนได้เลยครับนะ จากนั้นก็ มาดูสองสี่ศูนย์เรื่องการทุจริตอ่าอันนี้ดังละคือไอ้ตรงตัวที่สุดในข้อสอบครั้งนี้คือสองสี่ศูนย์ คือการทุจริตซึ่งเวลาข้อสอบออกนั้นถามสามเรื่องครับ ประเภทของการทุจริต factor ปัจจัยความเสี่ยง และการตอบสนองครับ factor นั้นบอกเลยว่า มีอะไรบ้างครับปัจจัยเสี่ยง โอกาส โทษที กดดันนะแรงกดดันโอกาสทัศนคติสามอย่างนะครับซึ่งคนไปดูดูข่าวนะฮะ อย่างปัจจัยแรกนี่เรื่องเอ่อแรงกดดันนั้น มันมาจากอะไรนะผมฟังตาม ผู้สื่อข่าวแล้วก็ คนลงทุนเขาพูดกันนะฮะ คนที่ลงทุนคือ วี ไอ ตรงผมผมคิดว่าต้องยกเครดิตให้กับดอกเตอร์นิเวศด้วยนะเพราะท่านเคยวิจารณ์เมื่อสองปีก่อนนะนะครับแล้วท่านก็แบบ ว่าหุ้นนี้มันไม่ไม่ได้ดีอย่างที่ว่าหรอกท่านก็แบบ ว่ามันก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับทีนี้ปัจจัยเสี่ยงแรกนะครับถ้าจะตอบข้อสอบเนาะ ก็คือเรื่อง แรงกดดันมาจากไหนบ้าง ตลาดอิ่มตัวครับ สายเคเบิลสายไฟฟ้าสายเคเบิลเนี่ยมันอิ่มตัวในเมืองในเมืองไทย margin ต่ำโตช้า แล้วก็ถูกแรงกดดันจาก นักลงทุน ที่เขาคาดหวังเพราะว่า เขาคาดหวังจากสตาร์คเพราะว่าสตาร์คมีการประกาศขาย warrant ห้าบาทเขาตั้งไว้ที่ห้าบาทฉะนั้นสตาร์คก็มีการทำ งบการเงินให้ของบริษัทให้มันแลดูดีมีกำไร หุ้นวิ่ง นะครับประเด็นหลักของการแต่งแต่งงบการเงินคืออะไรครับนะ วันนี้ก็มี ซี เอฟ โอ มา ออก อากาศหลายช่องเนาะ ซี เอฟ โอ ครับมาพูดง่ายมาสารภาพพูดง่ายเนาะเขาไปคุยกับ ดี เอส ไอ แล้วคุยกับกลตแล้วนะครับนะท่านก็บอกว่าการตกแต่งงบการเงินทุกคนถ้าใครเล่นหุ้นก็อาจจะรู้เนาะ การตกแต่งงบการเงินเพื่ออะไรครับเพื่อให้ราคาหุ้นมันวิ่งไงฮะ ตกแต่ง ยอดขาย ต้องมีกำไร นะครับราคาหุ้นถึงจะวิ่งไง ส่วนใหญ่หุ้นในเนี้ย เรื่องหุ้นทั้งนั้นแหละราคาหุ้นนะครับนั่นคือก็ต้องมีการยอดขายปลอมลูกหนี้ปลอมโยนกันไปมาระหว่างบริษัทในเครือนะครับเงินก็หมุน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 นะครับเงินก้อนเดิมอ่ะหมุนไปหมุนมา ทำให้แบบมันโตขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า สตาร์กนั้นนะครับ เขามีบริษัทลูกเป็นเฟลดอทเนี่ยเฟลดอทเนี่ยเขาจะ ขายเสื้อสายไฟฟ้าพลังงานเนี่ย ในเมืองไทยไม่โตฮะมันโตตาโตช้า margin ต่ำอันนี้ผมฟังจาก วี ไอ เขาพูดนะฮะ นะครับแล้วเขาก็เลยแบบจะไปซื้อบริษัทที่เวียดนามสองบริษัทเขาหวังว่าที่นู่นคงจะถ้าซื้อไปแล้วเนี่ย คงจะแบบเพิ่มกำไรได้แต่ปรากฏว่าบริษัทที่อยู่เวียดนามก็ เหมือนกับว่าจะมีการซื้อแล้วคำนวณอะไรผิดบางอย่างแบบเหมือนว่าซื้อแพงแล้วก็ ผลประกอบการไม่เป็นเป็นอย่างที่ว่าขาดทุนมาเรื่อยๆเลยฮะ นะก็เลยทำให้แบบต้องมีการหมุนละหมุนทำไงที่จะทำให้สตาร์คมันดีถ้าเกิดบริษัทในเครือที่อยู่เวียดนามมันมีปัญหาขาดทุนนะสตาร์คก็ถูกดึงลงด้วยนะราคาหุ้นก็จะลงด้วยฉะนั้นเป็นที่มาว่าต้องมีการตกแต่งงบการเงินนะครับเป็นอย่างนั้น นะครับก็ไปดูปัจจัยนะครับและการตอบสนองไปดูด้วยการตอบสนองเขาครบทุกอย่างเลยนะ สินค้าคงเหลือ overwrite ประมาณการ รับรู้ได้ได้ เต็มๆเลยครับทั้งสี่เรื่องนะครับโอเค ส่วนผลงานอื่นหรือบุคคลอื่นเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะไปดูก็ดูตรงรหัสหกร้อยเนาะนะครับ เรื่อง กลุ่มบริษัท คือเป็นกิจการที่แบบกิจการภายในกลุ่มนะครับนะส่วน ผู้เชี่ยวชาญผมไม่คิดว่าจะออกหรอกนะทีนี้มาดูหน้าในงานนะหน้าในงานทุกคนน่าจะพอ น่าจะพอได้ไหมนะครับหน้าในงานนะครับอยากจะบอกว่าเนี่ย นะครับ หน้ารายงานเนี่ยอยากที่อยากจะให้เรานัดระวังไว้ก็คือว่า เอ่ออย่างสตาร์กเนี่ยก็ไม่ต้องโฟกัสมากอ่ะผมคิดว่าถ้ามันจะออกเนี่ย โดยหลักๆโดยเปอร์เซ็นต์ การออกเยอะๆนี่จะเป็นพวก มีเงื่อนไขครับมีเงื่อนไขแบบผิด GAAP กับ scope limit นะครับนะทีนี้ตัวอย่างสตาร์คเราก็ต้องฟังไว้ด้วยเนาะคือมันเป็นออกหน้ารายงานแบบแบบกลุ่ม นะครับ แล้วก็ไม่แสดงความเห็นด้วยซึ่งข้อสอบไม่เคยออกผมคิดว่าน่าจะท่องไว้สักหน่อยนะ ไม่แสดงความเห็นน่ะนะครับแม้ว่ามันจะดังมากสภาจะไม่ออก แต่ก็ถ้ามันออกล่ะ เห็นไหมฮะ going concern สตาร์กเนี่ยอาจจะถูกฟ้องล้มละลายครับ ตอนนี้คือปัญหาเขามีแน่เรื่อง going concern เขามีแน่ตัวนี้เพราะว่าในรายงานเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะ ไม่แสดงความเห็นเกี่ยวเรื่องนี้ด้วย นะครับนะแล้วก็วรรคเน้นแน่นอนก็มีนะครับวรรคเน้นไปเขียนได้เลยครับมีแน่นอนนะ แล้วก็ เค เอ เอ็ม นี้อาจจะไม่มีนะแต่ก็ต้องเขียนให้เป็น วรรคเรื่องอื่นก็คิดว่าน่าจะมีครั้งนี้เนาะนะนะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าสองหกศูนย์นั้นก็ต้องเน้นด้วย <coughs> ก็ไปเน้นมานะครับการทุจริตเมื่อกี้ผมพูดแล้ว นะถ้าให้ตรวจสอบต้องครบสี่เรื่องเลย เพราะว่าสตาร์กนี่ครบทั้งหมดเลยทั้งผู้บริหารแทรกแซงคือ overwrite รับรู้รายได้ปลอมสินค้าเหลือติดลบแล้วก็แต่ลูกหนี้เนี่ยไม่มีประเด็นนะของเขานี่เขาดูแลฮะคือสตาร์กนี่เขาวางเกมไว้เลยว่า มีลูกหนี้ปลอมใช่ไหมครับเขาจะไม่ปล่อยให้เกินหนึ่งหนึ่งปี เขาจะไม่ให้เกินหนึ่งปี พอมันจะเกินหนึ่งปีตอนปลายปีปั๊บเขาให้มีเอาเงินจากบริษัทในเครือที่ที่ในเครือเขาเอามาชำระเพื่อที่จะไม่ให้ตั้งสำรอง ถ้าตั้งสำรองปั๊บงบมันไม่ดีไงฮะ งบมันจะไม่ดีมันจะขาดทุน ฮะเขาก็เลยแบบ ตัดตอนเขาวางเกมไว้หมดละตรงนี้นะครับซึ่งประมาณการเนี่ยก็ก็ดูไว้หน่อยละกันนะครับอาจจะไม่ออกก็ได้ นะครับนะโอเค อันนี้เอฟเฟกต์จาก Stark นะพวกนี้นะนะครับนะนะครับที่กลับมาของเราเนาะ นะคือหน้ารายงานเนี่ยก็ก็ต้องดูไว้เนาะว่าอาจจะมีเกี่ยวกับ เปรียบเทียบเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้นะอาจจะมี นะครับ ส่วนหมวดที่มันไม่ค่อยได้ออกเลยดิหายไปนานนะหมวดที่ห้าเนี่ย นะครับบริการที่เกี่ยวเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสองสี่หนึ่งศูนย์การสอบทานระหว่างการอันนี้ก็ท่านก็ควรจะฝึกเขียนไว้หน่อยนะอดีตที่เคยออกคืออะไรครับ การสอบทานระหว่างการที่เป็นแบบ มีเงื่อนไข แล้วก็มี scope limit ครับถ้ามันออกไม่เกินสองตัวนี้หน้ารายงานแบบเต็มนะ นะครับส่วนที่หายไปนานอีกตัวหนึ่งคือสี่สี่ศูนย์ศูนย์เนี่ย ข้อตกลงร่วมกันนี้ไอ้หน้ารายงานตัวนี้คือง่าย อันนี้ไม่ยากนะครับถ้าออกมาเนี่ยไม่ยากครับนะก็หายไปนานเลยคือหมวดห้าในข้อสอบหายไปพัก สี่ห้า ครั้งแล้วนะปกติจะมาเนี่ย ให้เราทำเนี่ยประมาณสิบห้าแต้มยี่สิบแต้มนะแต่นี่มันหายไปนานนะ ก็ผมคิดว่าต้องดูสักหน่อยถึงแม้ว่า มันจะมีโอกาส ผมว่ามันก็มีโอกาสเยอะนะเอางี้กว่านะครับนะ คือเขาอาจจะให้มีการเปรียบเทียบระหว่างรหัสก็ได้เพราะข้อสอบเก่าที่เคยเป็นอย่างนั้น เปรียบเทียบรหัส ระหว่างรหัส สี่สี่ศูนย์ศูนย์ กับ แปดร้อย สี่สี่ศูนย์ศูนย์ กับ แปดศูนย์ห้า บางทีก็ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ กับ สองสี่สี่ สองสี่หนึ่งศูนย์ อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับนะส่วนตัวที่มันยากจริงๆเนี่ยไอ้พวกงบการเงินเสมือนงบการเงินอนาคตเนี่ยอันนี้โอเค อนาคตยังไม่ค่อยยากแต่เสมือนน่ะยาก งบการเงินเสมือนผมขออนุญาตพูดสั้นๆนะงบเสมือนเนาะนะครับนะ ทั้งหมดที่ที่ผมเก็งนะก็คือตรงนี้แหละ นะครับก็ ที่ฝากไว้รู้ไว้ใช่ว่าผมก็ไม่ใช่คนออกข้อสอบผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะออกอะไรแต่ผมดูจากสถิติแล้วก็วิเคราะห์จากเหตุการณ์ปัจจุบัน เกี่ยวกับสตาร์กนี่อาจจะมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับนะ มันดังมันดังมาก ซึ่งก็อาจจะไม่ออกก็ได้แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ของสตาร์กเนี่ย มัน มันไปโผล่ที่หน้ารายงานอีก คือครบเกือบทุกกรณีอย่างนี้ก่อน นะครับนะ ก็วันนี้ก็คงสั้นๆไม่ยาวฮะนี่เป็นการเก็งข้อสอบนะ รู้ไว้ใช่ว่านะครับเหลืออีกเวลาอีกไม่กี่วันนะก็ เอ่อเวลาเข้าไปห้องสอบก็อย่าลืมนะเข้าก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงเนาะอย่าไปเข้าตอนแบบบ่ายโมงนะเวลาคุณเข้าแบบนั้นเนี่ยคือคุณแพ้ไปครึ่งหนึ่งละคือคุณจะกระหืดกระหอบแล้วก็สมาธิคุณจะไม่ดีนะครับนะเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเนาะเครื่องคิดเลขเขาเขาจัดให้ใช่ไหมนะครับปากกาดินสอเนี่ยเตรียมไว้สำรองด้วยสักสองด้ามสามด้ามแล้วแต่นะครับนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับนะการจัดข้อการเก็งข้อสอบเนาะ อาทิตย์หน้าผมก็จะเก็งข้อสอบของกฎหมายสองนะครับก็ โอเคก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับมันก็จะคลิปดีๆก็จะไปเด้งอยู่ที่หน้าจอของท่านอย่าลืมนะไปดูพรุ่งนี้จะขึ้นที่ YouTube นะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ขอทุกท่านโชคดีสอบผ่านทุกท่านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ